มาเลยครับ เดี๋ยวเราจะให้ข้าวกินนะครับให้ข้าวเป็ดกินครับ ข้าวครับให้ข้าวตอนบ่ายเลยครับ เป็ดมีหลายรุ่นนะครับเพราะว่า แม่พันธุ์มีอยู่ห้าตัวครับ ก็ไข่ ฟัก ไม่ได้ฟักแบบไม่เหมือนวันนี้กันนะครับคนละวันครับ ครับ เดี๋ยวเราไปให้น้ำกินนะครับ ขออภัยนะครับ แป๊บนึง เปิดน้ำเลยครับ อ่าเดี๋ยวใจน้ำไหลเลย เดี๋ยวดูก่อนว่าสายทับดีกว่าครับ โอ้สายทับครับ สายมันทับ เลยทำให้หลุดครับ ครับไปให้ น้ำนะครับ น้ำเราต้องเปลี่ยนทุกวันนะครับ น้ำเราต้อง เปลี่ยนทุกทุกวันนะครับ น้ำเราต้องแบบสะอาดทุกวันนะครับ เป็ดมันเชื่องมากครับ แทบจะเดินชนเราเลยครับ เป็ดมีหลายรุ่นนะครับ เป็ดตัวน้อยอยู่แล้วก็มี นะ ต้องดูแลรักษาความสะอาดนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ ไม่นั้นมันจะเป็นโรคนะครับ เราต้องดูแลรักษาความสะอาดให้ดีนะครับ บริเวณคอกนะครับ โรงเรือน นะครับ นะครับ มันก็บางตัวก็ ไปหากินข้างนอกนะครับเดี๋ยวเย็นๆก็ เข้ามาใหม่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าผมจะพาพาทุกคนไปดูวิธีการ ผสมอาหารนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็แค่ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ